โครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่แล้งซ้ำซากหรือน้ำเค็มรูปแบบที่ 1 ปัจจุบันความต้องการใช้น้ำของประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบจากปัญหาความแห้งแล้ง ซึ่งรุนแรงขึ้นทุกปียังส่งผลให้หลายพื้นที่มีปัญหาคุณภาพน้ำกร่อยเค็มส่งผลให้หน่วยงานต่างๆ ต้องให้ความช่วยเหลือยามเกิดวิกฤตภัยแล้ง หลักเกณฑ์การคัดเลือกพื้นที่จัดทำโครงการ 1. คัดเลือกจากพื้นที่ขาดแคลนน้ำและระบบประปาไม่เพียงพอ และสามารถกระจายไปยังพื้นที่ที่ขาดแคลนให้จ่ายน้ำได้ 2. มีการรวมกลุ่มเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน เพื่อให้ประชาชนมีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพดีและมีปริมาณเพียงพอ 3. มีเอกสารคำขอเข้าร่วมโครงการครบถ้วนสมบูรณ์ สำหรับประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ ประชาชนมีแหล่งน้ำบาดาลสำหรับการอุปโภคบริโภคเพียงพอครอบคลุมทุกพื้นที่ และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการบ่อน้ำบาดาลระบบกระจายน้ำบาดาล พร้อมอุปกรณ์ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์ประกอบโครงการรูปแบบที่ 1 มีดังนี้ 1. บ่อน้ำบาดาล 2. เครื่องสูบน้ำไฟฟ้า 3. ถังเหล็กเก็บน้ำ 4. สถานีสูบน้ำ 5. หอถังเหล็กเก็บน้ำ 6. ถังกรองสนิมเหล็ก 7. สถานีจ่ายน้ำ 8. ป้ายโครงการ 9. อาคารปรับปรุงคุณภาพน้ำ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานมีดังนี้ 1. รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดปัจจัยและวางแผนการดำเนินงาน 2. สำรวจข้อมูลภาคสนามประกอบด้วยข้อมูลทางด้านธรณีวิทยา 3. กำหนดพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลเบื้องต้น 4. เจาะและพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล 5. ก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลตามมาตรฐาน 6. พัฒนาบ่อน้ำบาดาล 7. สูบทดสอบปริมาณน้ำบาดาลอัตราการสูบคงที่เพื่อหาคุณสมบัติทางชลศาสตร์ 8. เก็บน้ำตัวอย่างเพื่อทำการวิเคราะห์คุณภาพน้ำบาดาล 9. ปรับปรุงคุณภาพน้ำบาดาลและก่อสร้างระบบประปาบาดาล 10. ประชาชนทุกพื้นที่จะมีน้ำดื่มน้ำใช้อย่างทั่วถึง หลังจากโครงการดำเนินการแล้วเสร็จคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ดีขึ้น รวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการจัดหาน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค พร้อมทั้งมีแนวทางการบริหารจัดการน้ำอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืนสืบไป